สวัสดีค่ะ ที่ดินนครนายกวิวสวย by จรรยานะคะ วันนี้จรรยาจะพามาชมสวนผสมนะคะ ที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เดี๋ยวจรรยาจะพาเข้าไปชม ในแปลงเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พื้นที่2 ไร่ 9 ตารางวานะคะ อยู่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก หน้าที่ดินหน้าแปลงที่ดินนะคะ หน้าแปลงสวนนี้ ก็จะติดแม่น้ำนครนายก แล้วก็มีท่าล่องเรือ ท่าชายอยู่นะคะ เป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ วิวเขาล้อมรอบ นี่นะคะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ หน้าแปลงสวนนะคะ ก็จะเป็นถนนสองฟากเลยนะคะ ตรงนี้เธอเดินทางสะดวก สวนอุดมสมบูรณ์นะคะ 2 ไร่กับ 9 ตารางวานะคะ ในราคา 6,500,000 บาทนะคะ ในแปลงนะคะก็จะมี ต้นมะยงชิดทุเรียนนะคะ แล้วก็ส้มโอ เป็นสวนผสมค่ะ ส่วน มะยงชิดกับส้มโอนี่ได้ผลผลิตแล้ว อ๋อ ยังมีมังคุดด้วยค่ะ ยังมีมังคุดด้วย ทุเรียนก็อายุประมาณ บางต้นก็อายุประมาณ 2 ปี 3 ปี แล้วก็ 4 ปีค่ะ แต่เป็นสวนที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนะคะ มีน้ำ ประปา เขาใช้น้ำระบบน้ำเดินระบบน้ำตาม ต้นไม้ตามแต่ละต้นนะคะ นี่นะคะ ระบบน้ำให้ดูระบบน้ำ นะคะ ด้านหน้าแปลงจะเป็นวิวเขาแล้วก็แม่น้ำนครนายก ไหลผ่าน นะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากมีบ้านสวนนะคะที่ ได้ผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ เขื่อนขุนด่าน อยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกนะคะ และอยู่ติดแม่น้ำนครนายกเลย แล้วก็วิวเขาล้อมรอบ 180 องศานะคะ ติดต่อจรรยามาได้เลยที่เบอร์ 0804254588 หรือ 0816139083 ค่ะ เพจที่ดินนครนายกวิวสวยบายจรรยาค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ